อาจารย์นครราชสีมาพากลับมาที่ KhonKaen กันบ้างนะครับ กับการตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงเวลาของการเลือกตั้ง
ค่ะ
อบตผ่านไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งสสแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีการส่งข้อมูลมาใบสมัครมา
อา อืม ค่ะ
ทางกกต KhonKaen ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งตอนนี้มีการตัดสิทธิ์ผู้สมัครสสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
กกต KhonKaen นะครับตัดสิทธิ์ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ครับเหตุเพราะเป็นบุคคลล้มละลาย ซึ่งพร้อมนะครับที่จะมีการลุยตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งอบต สิบสาม นี้นะครับในเรื่องของมาตรการในการที่จะป้องกันว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะครับวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สำนักงานกกต KhonKaen ครับนายวัชรศรีสารผู้อำนวยการกกตจังหวัด KhonKaen ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ากกตได้มีการประกาศตัดสิทธิ์ผู้สมัครสส KhonKaen เขต เก้า พรรคประชาธิปัตย์ภายหลังขั้นตอนของการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครนะครับพบว่าเจ้าตัวเป็นบุคคลล้มละลายซึ่งผิดตามระเบียบนะครับกกตจึงได้มีการแจ้งเจ้าตัวเพื่อรับทราบและทำการอุทธรณ์นะครับคำสั่งซึ่งเมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่กำหนดแล้วนะครับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ยื่นอุทธรณ์คำสั่งนะครับกกตจึงได้มีการประกาศตัดสิทธิ์และเพิกถอนสิทธิ์ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ทันทีครับทำให้ยอดรวมของจำนวนผู้สมัครสส KhonKaen ทั้ง สิบเอ็ด เขตตอนนี้นะครับเหลือจากเดิมเนี่ย เก้าสิบห้า คนตอนนี้เหลือ เก้าสิบสี่ คนครับ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งอบตนะคะซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ สิบเอ็ด มกราคมนะคะทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อบตนั้นนะคะทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะซึ่งประธานกกตและผู้อำนวยการกกตประจำนะคะของอบตทุกแห่งเนี่ยก็ได้ทำการสรุปรายงานนะคะของผลการนับคะแนนและก็เอกสารต่างๆให้กับทางกกตเนี่ยได้รับทราบและเสนอเรื่องค่ะให้กับกกตกลางรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายใน สามสิบ วันค่ะ
ถูกต้องครับโดยในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับมีการจากอบตที่ผ่านมาเนี่ยมีการร้องเรียนการทุจริตเลือกตั้งทั้งหมด สิบสาม เรื่องด้วยกันนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับการสัญญาว่าจะให้แล้วก็เรื่องของการ
อืม ค่ะ
อของภาพถ่ายนะครับโดยคณะของการสอบสวนของกกตนะครับก็ได้ทำการรับเรื่องแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจสอบและสอบสวนทั้งหมดแล้วนะครับขณะที่วันที่เลือกตั้งนะครับตรวจพบว่าการกระทำความผิดเนี่ยมีการกระทำความผิดด้วยการฉีกบัตรเลือกตั้งสามรายนะครับในพื้นที่ตำบลคำแมดนะครับของอำเภอซำสูงมีที่ตำบลนาว่าอำเภอภูเวียงและตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางนะครับซึ่งทั้งสามรายเนี่ยได้ให้การกระทำนะครับซึ่งบอกว่าเนื่องจากการลงคะแนนผิดแล้วก็ต้องการที่จะได้บัตรใหม่ก็เลยฉีกบัตรพี่พิงครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งความจริงเราไม่ถูกต้องเลยนะครับ
ไม่ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับผมซึ่ง หลังจากที่เขามีการฉีกบัตรนะครับทางอาของกปนนะครับก็ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อที่จะได้มีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ยังไงก็คงต้องตอกย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้งเพราะเดี๋ยว แปด กุมภาเรากลับมาเลือกตั้งกันอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับผม
กากบาทเท่านั้นนะคะ ภายในช่อง เพราะเขาบอกว่าอันเล็กอันใหญ่เนี่ยถือว่าถูกนะ
ใช่ครับ
นะคะ
ซึ่งในใบที่เราจะลงลงลงคะแนนกันเนี่ยก็จะมีบอกไว้ด้วยว่ารูปแบบการกากบาทแบบไหนถูกแบบไหนผิด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากให้ทุกท่านศึกษาด้วยนะคะ